เอาล่ะ เอาล่ะ ได้เวลาเล่น Dragon City EP 3 เที่ยงคืน เที่ยงคืน General Ambassador ฮะ แหลก พอกลับไปดูคลิปเดิมเสียงมันทำไมมันเป็นอย่างนั้น แถม ตอนที่ไปดูตอนต่อสู้ ทำไมตัวมันขยับเร็วแปลกๆ อะไร แค่ 1,500ไม่เอาหรอก มา ว่าแต่มันตัวอะไรวะเนี่ย ใส่น้ำตรงนี้หนึ่งตัวแล้วไม่รู้ตัวอะไร อัดช้างแม่ง บรอดากอน อันนี้ what the fuck ตัว เจลลี่ เจลลี่ เช็ด เจลลี่ เจลลี่มัน เท่าไหร่วะ เจลลี่ น้ำเปล่าวะ น้ำกับ เนี่ยเจอแล้ว อยู่ไหนวะ ไออีเวนต์นี่มันมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ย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 โคตรอยากใช้วู เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโคตรเท่เลย ทีมันโคตรเท่เลย มีอยู่47อันนี้ก็คือ 70มะเขือเทศ70กล้วย70โอเค เกมนี้ยิ่งชอบอยู่ด้วย แต่ก็ไม่ได้เล่นมาหลายปี อู้อู้อู้ กล้วยกล้วยกล้วย นี่ ได้อะไรบ้างแล้วเนี่ย เอ้ยกล่อง ต้องใช้ อีก5อันก็โอเคเสร็จละ ได้กล่องละ เอาแต่ไปกดเลยโอเคไหม นึกว่าค้าง มาได้เปิดกล่องละ ฮะ อยากตัดต่อเป็นมากเลยแต่แค่ ไม่มีใครทำคลิปสอนตัดต่อแบบง่ายๆมั่งเลย ตัดต่อแบบใช้แอปแค่แบบแอปเดียวอย่างเงี้ย แอปในโทรศัพท์ด้วยอย่างนั้นอ่ะ ยิ่งดี โอ้ย เฮ้ย ไปแล้วไหนดูซิ มันเดี๋ยว มังกรตัวนี้แค่ระดับเลยมา บังหน้าเฮ้ย เฮ้ยอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้คืออะไรวะ ว้าว ถ้าไม่ปกติทั้งนั้นเลยว่ะ อยากได้แต่ขี้เกียจเดี๋ยว ฮะเดี๋ยวอันนี้มันมาจากไหน มึงใช้อันนี้ด้วยอ่ะ เอาเข้าไป ตัวแรกไอตัวอะไรเนี่ย ทำไมรู้สึกเหมือนเคยใช้วะ ไอตัวไรประโยชน์ เฮ้ย มันใช้ธาตุน้ำแข็งกับไฟเนี่ยนะ มึงโหดจังวะ มันคือตัวอะไร ช่างมัน เริ่มแรกคือตัวนี้ต้องใช้ เดินเข้าไป ได้แต่มันผลไม้ เปิดเข้าไปเป็นผลไม้มาเป็นลูกเลยมึง ไม่พอไม่พอไม่เป็นไร ไปอีกอันหนึ่งเอ้ย อันนี้ละกันไหน มึงจะบึ้งมา level up ตอนนี้ได้ไหม อยู่ไหนวะ งั้น ว่าแต่ได้ไอ้งูนี่แล้วมันจะ ฮะ โกบูทโก คือมึงจะบูท มึงจะเทียดให้กู บอก ว้าว ดูตังนั่นสิ มันเพิ่ม รัวๆมันคืออะไรครับนี่ ตังค์แม่งเพิ่มมาเป็นพัน อาจแค่4 ชั่วโมง เราไป4 ชั่วโมงน่าจะได้เป็นล้าน มันก็ดีนะ ได้เหรียญเขาวงกตมาเพิ่มอีก เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวไปเล่นนอกรอบดีกว่า แต่ส่วนใหญ่ก็เล่น ฮะ เอา โลก ได้15ยังมีอัพต่อด้วยเหรอวะ ไอตัวนี้เท่ไม่มี เฮ้ย เลเวล15แม่งเพิ่งจะไอ้นี่ แค่ร่างเป็นร่างใหญ่เว้ย